คนเราก็ไม่ชอบร่างกายของตัวเองเป็นเรื่องธรรมดาและอยากจะพัฒนาให้ดีขึ้น ฉันเองก็เป็นหนึ่งในนั้น ที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่นอกจากนี้ฉันก็มาที่ฟิตเนสนี่เพราะว่าฉันต้องการจะพบคนที่ฉันแอบชอบยังไงล่ะ จะบอกว่าแอบก็ไม่ได้ ฉันได้สารภาพรักกับเธอคนนั้นไปแล้วอะ แต่ไม่รู้เลยว่าเธอจะตอบยังไง วันนี้เธอก็เลยนัดฉันมาที่นี่ ที่ทำงานประจำของเธอ เธอคนนั้นชื่อว่าแทน ส่วนฉันน่ะชื่อไว้ ฉันแอบชอบเธอตั้งแต่เรียนมหาลัยแล้ว เธอเรียนคณะวิทย์กีฬา ส่วนฉันก็อยู่คณะใกล้เคียงกัน ก็เลยแอบเห็นเธอทุกวันยังไงล่ะ แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่เคยคุยกันแบบตัวต่อตัวมาก่อน ฉันติดต่อเธอไป ผ่านเบอร์โทรศัพท์ของมหาวิทยาลัย จากนั้นฉันก็บอกว่าฉันชอบเธอ เธอก็เลยนัดฉันมาที่นี่ยังไงล่ะ สถานที่ที่ทุกคนมาออกกำลังกาย ที่เนี่ยอยู่ใกล้บ้านฉันพอดี โชคดีจริงๆ ที่การเดินทางไม่ลำบากนัก ฉันได้สมัครที่ฟิตเนสแห่งนี้ ก็เพื่อจะได้เจอเธอทุกวัน แต่ว่าฉันน่ะก็อ้างว่าฉันอยากจะมาออกกำลังกาย ที่เนี่ยเต็มไปด้วยเครื่องออกกำลังกายเต็มไปหมด ความจริงฉันก็อยากจะสร้างกล้ามเนื้อ แล้วก็มีหุ่นที่ดีเหมือนกันนะ มีสุขภาพที่แข็งแรง แต่ไม่รู้ว่าเทรนเนอร์ของฉันวันนี้จะเป็นใคร แทนน่ะบอกกับฉันว่าเขาหาเทรนเนอร์ที่เก่งที่สุดให้กับฉันแล้ว ส่วนเขาอะติดงานต้อง train คนอื่น ฉันก็โอเคที่จะมาออกกำลังกายที่นี่ นั่นไงเธอกำลังมาที่นั่นแล้ว ฉันเห็นแทนอยู่ตรงนั้น นี่เป็นครั้งแรกที่เราจะได้คุยกันแบบเจอหน้าไม่ได้คุยกันผ่านโทรศัพท์ ฉันกลัวนิดหน่อยแล้วก็ตื่นเต้น เธอจะจำฉันได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ฉันไม่กล้าจะเข้าไปทักเธอเลย ฉันเองก็ไม่แน่ใจ ถ้าเกิดว่าเธอไม่ชอบฉันขึ้นมา ฉันจะทำยังไงล่ะ เธอรู้ว่าฉันชอบเธอแล้วนี่นา ในตอนนั้นเทรนเนอร์ของฉันก็เดินมา อาจารย์คนนี้เขาก็ชื่อว่าอาจารย์โกโก้ เป็นเทรนเนอร์ที่จะมาฝึกสอนฉันให้ออกกำลังกายในวันนี้ เพื่อที่จะสร้างกล้ามเนื้อ ฉันเพิ่งรู้มาไม่นานว่าแทนอยากจะเป็นนักเพาะกาย ก็เลยฟิตร่างกายอยู่ที่นี่ มานานแล้วตั้งแต่สมัยเรียนน่ะ ส่วนครูคนนี้ก็เป็นอดีตนักเพาะกายที่เคยได้แชมป์มาก่อน แล้วก็ผันตัวมาเป็นเทรนเนอร์สอนออกกำลังกายอยู่ที่ฟิตเนสนี่ เออ สวัสดีค่ะ ใช่ครูโกโก้หรือเปล่าคะ คือหนูที่นัดเอาไว้อะค่ะ ชื่อไว้นะคะ ที่จะมาออกกำลังกายกับครูนะคะวันนี้ ฉันทักทายเทรนเนอร์ก่อน เพราะฉันไม่รู้จะเข้าไปทักทายแทนได้ยังไง ฉันไม่กล้าและฉันก็อายที่ฉันจะพูดกับเธอตามตรง ฉันก็เลยทำเป็นคุยกับเทรนเนอร์คนนี้น่ะ ครูโกโก้อายุมากกว่าฉัน น่าจะเป็นสิบปีทีเดียว และเธอก็มีกล้ามเนื้อที่ใหญ่มาก ท่าทางแข็งแรง ยกน้ำหนักได้หลายกิโล ด้วยความที่เป็นแชมป์นักเพาะกายมาก่อน ทำให้เธอดูโดดเด่น และเป็นดาวของที่นี่ทีเดียวล่ะ เธอสินะนักเรียนคนใหม่ของฉัน ถ้าอย่างนั้นก็เชิญมาลงชื่อตรงนี้ก่อนได้เลยนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อผ้า เตรียมมาออกกำลังกายกับครูทางนี้นะจ๊ะ เดี๋ยววันนี้จะสอนออกกำลังกายท่าพื้นฐาน เพราะดูจากรูปร่างของเธอแล้วน่ะ ท่าทางจะต้องพัฒนากล้ามเนื้ออีกสักระยะเลยนะ สามเดือน พอไหมล่ะ ไหวหรือเปล่า ไม่ก็สามปี เธอน่าจะไหว ว่าแต่ทำไมเธอถึงอยากออกกำลังกายที่นี่ล่ะ อยากจะเพาะกายเหมือนครูอย่างนั้นเหรอ เออ เออใช่ค่ะ หนูอยากจะมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงนะคะ ก็เลยอยากจะเป็นแบบครูนะคะ แล้วก็อยากออกกำลังกายทุกวันด้วย คือสุขภาพหนูไม่ค่อยดีนะคะ ก็เลยคิดว่าถ้าออกกำลังกายแล้วมันจะดีขึ้นนะคะ เจ๊ก็บอกไปแบบนั้นแหละ ความจริงใครจะอยากออกกำลังกายนักหนาละเหนื่อยตาย ฉันเองก็ไม่ได้อยากจะเพาะกายขนาดครูโกโก้ซะหน่อย แต่ที่ฉันน่ะมาที่เนี่ยก็เพราะว่าฉันอยากจะเจอแทนต่างหากล่ะ ฉันก็เลยอ้างว่าฉันอยากจะออกกำลังกายซะเอง ตอนที่ฉันกำลังยืนคุยกับอาจารย์โกโก้อยู่ตรงนั้น ฉันก็มองออกไป แล้วก็เห็นแทนยืนหันหลังให้ฉัน แทนคงจะไม่รู้สินะ ว่าฉันก็คือไว้คนที่นัดเจอกับเธออะ จะไม่กล้าที่จะเข้าไปบอกเธอจริงๆ จากนั้นฉันก็เข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้า ในห้องเปลี่ยนเสื้อแล้วก็ออกมาออกกำลังกายกับเทรนเนอร์ของฉัน โดยที่ไม่ได้บอกกับแทนว่าฉันมาถึงแล้ว แม้ว่าฉันจะมีเบอร์โทรศัพท์ของเธอและสามารถที่จะกดโทรไปได้ตลอดเวลาก็ตามอ่ะ ก็คนมันเขินนี่นะให้ทำไงได้ล่ะ ใครจะไปนึกว่าฉันจะมาหลงรักนักเพาะกายอย่างเธอ นั่นไงแทนมองมาทางนี้แล้ว ฉันว่าเธอน่าจะจำฉันได้ แต่เธอก็ไม่กล้าเข้ามาทักเหมือนกัน คงจะงงหรือมั้งที่ฉันไม่เข้าไปทักเธอก่อน ก็พวกเราเคยเจอกันผ่านๆแต่ในมหาลัย แต่ไม่เคยคุยกันแบบเจอหน้าเลยนี่นา เธอจะจำเสียงฉันได้หรือเปล่านะ เคยคุยกันผ่านทางโทรศัพท์เท่านั้น และเธอก็รู้ด้วยว่าฉันชอบเธอ และก่อนที่ฉันจะได้คุยกับแทน ครูโกโก้ก็เข้ามาและสอนท่าออกกำลังกายให้ฉันหลายท่า ดูสิ เธอเก่งมากๆเลย สามารถจะยกดัมเบลหนักขนาดนั้น และยกเชือกที่มีน้ำหนักมากแบบนั้นน่ะ ฉันน่ะไม่ไหวหรอก เอาละนะเดี๋ยวครูจะสอนการออกกำลังกายให้ดูเป็นตัวอย่างและเดี๋ยวทำตามครูก็แล้วกันนะ ไว้มาทางนี้สิ ไปยืนทำไมทางนั้นล่ะจ๊ะ อาจารย์โกโก้เรียกฉันไปใหญ่เลย บอกว่าจะสอนท่าให้ฉันออกกำลังกาย ฉันยังไงก็สมัครฟิตเนสที่นี่แล้ว ถ้าจะไม่เรียนอะไรเลยก็คงจะไม่ได้ จะบอกคนอื่นได้ยังไงล่ะ ว่าที่ฉันมาออกกำลังกายที่เนี่ย เพราะว่าอยากจะเจอกับแทนต่างหาก ฉันก็ทำเนียนไปอย่างนั้นล่ะ แล้วการเรียนการสอนในฟิตเนสวันนี้ก็จบลง ด้วยเวลาอันรวดเร็ว ฉันเหนื่อยแทบตายจริงๆ ที่ต้องออกกำลังกายหนัก แทบไม่ได้พักเลย ฉันอ้างกับครูโกโก้ว่าฉันอยากจะอยู่ออกกำลังกายต่อถึงตอนเย็น ครูโกโก้ก็เลยขอตัวกลับไปก่อน และฉันก็อยู่ที่ฟิตเนสต่อ ในเวลานั้นนะไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ ฉันเห็นว่าแทนอยู่ที่นั่น ใจฉันเต้นแรงมากตอนที่เธอเดินตรงมา ท่าทางเหมือนเธอจะรู้แล้วว่าฉันก็คือไว้คนที่คุยกับเธอ จากนั้นแทนก็เดินเข้ามาทักฉัน เออ นี่เธอคือไว้ใช่หรือเปล่า ที่นัดฉันไว้ที่นี่อะ ไม่เห็นโทรมาบอกกันเลย ก็นึกว่าเธอยังไม่มาซะอีก แต่จริงๆเธอมาตั้งแต่เช้าแล้วไม่ใช่หรอ ทำไมไม่เข้ามาทักทายกันบ้างล่ะ เออ เออ คือว่าฉัน ฉันแค่อาจจะออกกำลังกายก่อนน่ะ แล้วคือฉันไม่รู้จะพูดอะไรดี ก็เลยไม่กล้าที่จะเข้าไปทักเธออะ ขอโทษนะ ฉันคือไว้คนที่คุยกับเธอนั่นแหละ แล้วเป็นไงบ้างล่ะวันนี้ออกกำลังกายเหนื่อยมากไหมล่ะ จะว่ายังไงดีมันก็ยากอยู่นะ แต่ก็ได้เทรนเนอร์ดีๆที่แทนแนะนำให้ ก็เลยโอเคอะ ถ้าอย่างนั้นก็มาออกกำลังกายที่นี่บ่อยๆนะ จะได้เจอกันทุกวันยังไงล่ะ แทนคุยกับฉันนิดหน่อย พวกเราเดินออกจากฟิตเนสด้วยกัน จากนั้นก็แยกย้ายกันกลับบ้าน นั่นก็เป็นวันแรกที่ฉันได้พบกับเธอ ฉันไม่รู้ว่าเราจะคบกันได้ไหม หรือจะไปกันรอดหรือเปล่า สถานะในตอนนี้เหมือนคนที่กำลังดูๆกันอยู่แค่นั้นน่ะนะ แล้ววันต่อๆมาฉันก็มาออกกำลังกายที่นี่ และเผชิญกับความเจ็บปวดกล้ามเนื้อ เหนื่อย แทบตายเลยล่ะ พอฉันใส่เสื้อผ้าน้อยชิ้นก็เห็นว่าหุ่นตัวเองยังไม่ดีเท่าที่ควร และเทียบกับแทนแล้วก็ยังห่างไกลกล้ามเนื้อของเธอมันสุดยอดจริงๆ และดูแข็งแรงมาก ฉันแอบมองเธอตลอดเวลาที่มาออกกำลังกายที่ฟิตเนส แทนน่าจะรู้นะว่าฉันชอบเธอ แต่ดูเหมือนว่าเธอเองก็จะเขิน ก็เลยไม่ค่อยกล้าเข้ามาคุยกับฉันเวลาที่ออกกำลังกายด้วยกันเท่าไหร่ และอีกอย่างหนึ่งฉันก็เทรนอยู่กับอาจารย์อีกคนด้วย ไม่รู้ว่าแทนจะรู้สึกยังไงกับฉันกันแน่ และในวันนี้ก็ถึงวันที่ฉันเจ็บปวดกล้ามเนื้อมากและจะออกกำลังกายแทบไม่ไหว ครูโกโก้บอกให้ฉันพักก่อน ยังไม่ต้องออกกำลังกายก็ได้ ควรจะพักกล้ามเนื้อถ้าเกิดกล้ามเนื้อบาดเจ็บนะ แต่ฉันก็อยากมาเจอแทน เลยคิดว่าจะมาออกกำลังกายดีกว่า ฉันเห็นเธอออกกำลังกายหนักมาก ฉันมองไปที่เธอและเห็นเหงื่อเธอไหล ฉันคิดว่าเธอเก่งจริงๆที่อดทนได้ ต้องยกน้ำหนักขนาดนั้น และต้องทำให้ร่างกายบาดเจ็บตลอด เพื่อที่จะสร้างกล้ามเนื้อ ในใจฉันก็รู้สึกสงสารเธอขึ้นมา แทนทำขนาดนี้เพราะอยากจะเป็นนักเพาะกายจริงๆ ในเมื่อฉันชอบเธอแล้ว ฉันก็จะรับให้ได้ ไม่ว่าเธอจะเป็นแบบไหนในอนาคตนะนะ ฉันจะคอยสนับสนุนเธอเองล่ะ และในเย็นนั้นแทนก็เข้ามาหาฉัน ตอนที่ฉันกำลังเก็บของเตรียมตัวที่จะกลับบ้าน เห็นเธอออกกำลังกายหนักมากเลยอะ เห็นอาจารย์โกโก้บอกว่าเธอหักโหมเกินไป แบบนั้นมันไม่ดีนะ มันจะไม่ดีต่อร่างกาย อาจจะเจ็บป่วยได้เลยล่ะ บางคนก็อาจจะถึงขั้นพิการเลยนะ ถ้าเกิดหักโหมใช้กำลังแบบนั้นน่ะ ไม่ใช่สิ่งที่ดีหรอก ไม่ใช่ว่าออกกำลังกายมากเกินไปแล้วจะดีสักหน่อย เออ แต่ฉันคิดว่าออกกำลังกายเยอะๆจะแข็งแรงซะอีกอะ ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกไว้เข้าใจผิดแล้วล่ะ ออกกำลังกายก็ต้องพักผ่อนและกินอาหารให้ถูกต้อง นอนพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะ ร่างกายถึงจะแข็งแรงได้ ถ้าเอาแต่ออกกำลังกายก็ตายพอดีนะสิ เอาแบบนี้ให้ฉันสอนเธอดีกว่า เออ อย่างนั้นเหรอ ขอบคุณนะ ฉันกับแทนได้ออกกำลังกายเบาๆด้วยกัน เธอสอนฉันถึงประสบการณ์หลายอย่างในการทำงานที่นี่ และการเป็นเทรนเนอร์ ฉันรู้สึกสนิทกับเธอมากขึ้น และในอีกหลายวันต่อมาฉันก็มาที่ฟิตเนสแห่งเดิม เพื่อจะเจอกับแทนอีกครั้ง ฉันอยากจะบอกความรู้สึกกับเธอในวันนี้ ถึงแม้ว่าฉันจะเคยบอกเธอแล้วผ่านทางโทรศัพท์ว่าฉันชอบเธอ แต่ฉันก็อยากจะบอกกับเธอต่อหน้ามากกว่า ในเย็นวันนั้น ฉันตรงไปที่เธอและเห็นว่าเธอกำลังยุ่งอยู่กับการเก็บดัมเบลขึ้นไปบนชั้น แล้วก็บอกลาลูกศิษย์ของเธอที่เพิ่งจะสอนเทรนให้ออกกำลังด้วยเครื่องออกกำลังกายในฟิตเนสไป ฉันเดินเข้าไปหาเธอในจังหวะนั้นพอดีกับที่เธอหันมา พวกเราเกือบจะจูบกัน และฉันก็ตัดสินใจที่จะจูบเธอ และบอกกับแทนว่าฉันชอบเธอแค่ไหน ไว้เธอทำแบบนี้เธอคิดดีแล้วเหรอ เธอแน่ใจเหรอว่าจะคบกับฉันน่ะ แต่ว่าฉันแทบไม่มีเวลาว่างเลยนะ เป็นเทรนเนอร์ต้องเจอลูกค้ามากมาย ทั้งลูกค้าผู้หญิงผู้ชายที่ฉันต้อง train และอีกอย่างหนึ่งอ่ะ ฉันก็ต้องฟิตร่างกายเพื่อที่จะเป็นนักเพาะกาย อยากจะลงประกวด ฉันไม่อยากจะคบเธอเพราะว่าอาจจะทำให้เธอเสียใจทีหลัง ถ้าเกิดกังวลเรื่องแค่นั้นก็มองข้ามเรื่องพวกนี้ไปได้เลยนะ เพราะถึงยังไง ฉันก็ชอบเธอนะแทน ฉันรับได้และอยากจะอยู่กับเธอ อีกอย่างถ้าเธอเพาะกาย และกลัวว่าจะไม่มีเวลาให้ฉัน ถ้างั้น ฉันก็เพาะกายเป็นเพื่อนเธอดีไหม ฉันจะได้เจอเธอทุกวันและเราจะได้ออกกำลังกายด้วยกัน ฉันแค่อยากจะใช้เวลากับเธอน่ะ ฉันชอบเธอจริงๆ ฉันสารภาพความในใจกับแทนทั้งหมดเลย เธอหน้าแดงจัด ฉันเห็นว่าเธอเขินมาก และดูเหมือนเธอจะดีใจ ที่ฉันเข้าใจเธอขนาดนี้ ฉันยอมทำทุกอย่างยังไงก็ได้นะนะ ขอแค่ได้คบกับเธอ และในเย็นวันนั้นพวกเราก็กลับด้วยกัน ฉันไปค้างที่ห้องของแทน เราสองคนได้มีอะไรกันในคืนนั้น เป็นครั้งแรกที่ฉันได้นอนกับเธออะ ฉันไม่ได้บอกเธอว่าฉันยังปวดกล้ามเนื้ออยู่เลย ถ้าต้องใช้กำลังคงจะไม่ไหว แต่ฉันอยากอยู่กับเธอมากกว่า ถึงจะต้องเจ็บตัวก็ไม่เป็นไร ขอแค่หัวใจฉันมีความสุขก็พอแล้วล่ะ หลังจากเรานอนด้วยกัน ฉันก็ตื่นมามองเธอ แม้ว่าชีวิตแบบนี้มันจะเสี่ยงนิดหน่อย ที่ฉันต้องฝากชีวิตเอาไว้กับคนที่มีสไตล์ชีวิตและอาชีพที่ไม่เหมือนกับฉันเลย แต่ฉันก็เลือกที่จะผันตัวเองให้ไปอยู่ในโลกของเธอแล้ว ขอให้ความรักครั้งนี้ของฉันน่ะ มีไปตลอดนานที่สุดเท่าที่จะนานได้ เพราะฉันไม่อยากจะเลิกกับเธอเลยจริงๆ